สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวพิริยพรศรีกรดเลียม กำลังศึกษาอยู่ชั้นปีที่ 3 คณะมนุษยศาสตร์ เอกภาษาเกาหลี มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒ วันนี้ดิฉันจะมานำเสนอประโยคที่มีความหมายเปรียบเทียบในเพลงต่างๆ ดิฉันนำเพลงมา2เพลงด้วยกัน ซึ่งเพลงแรกก็คือ POISON ของ GOT7 เพลงนี้เป็นเพลงที่มีเนื้อหาเกี่ยวกับการที่คนคนหนึ่งเลือกที่จะรักคนอีกคนที่ถึงแม้ว่าจะมีผู้คนมากมายบอกว่าการที่เรารักใครสักคนง่ายๆ ความรักมันก็จะจบลงง่ายๆ แต่เขาก็ยังเลือกที่จะรักต่อไปถึงแม้รู้ว่าตอนจบมันจะไม่สวยงาม
네가 독이라 해도 난 마치 운명처럼 kiss it baby. 슬픈 엔딩이라 해도 on and on and on and on.
ถึงแม้ฉันจะรู้ว่าเธอเป็นยาพิษ แต่ฉันก็จะจูบเธอราวกับว่ามันเป็นโชคชะตา ถึงแม้จะรู้ว่าตอนจบมันจะเศร้า แต่ก็จะยังทำซ้ำๆต่อไปอย่างนั้น ทีนี้เราก็จะมาดูความหมายของถกหรือว่ายาพิษกันนะคะ ว่ามันมีความหมายว่าอะไรบ้าง ความหมายที่1 건강이나 생명에 해가 되는 물질 สิ่งที่เป็นภัยอันตรายต่อสุขภาพหรือชีวิต ความหมายที่2 아주 적은 양으로도 사람이나 동물의 생명을 해칠 수 있는 독성을 가진 약 ยาที่มีพิษร้ายแรงที่สามารถทำร้ายชีวิตคนหรือสัตว์แม้ปริมาณเพียงเล็กน้อยมาก ความหมายที่3 매우 사납고 악한 기운 พลังที่บ้าคลั่งและชั่วร้าย ในเพลงนี้ยาพิษก็คือสิ่งที่เป็นอันตรายต่อตัวเรา เป็นสิ่งที่เราไม่ควรที่จะเข้าไปยุ่งเกี่ยว ดังนั้นจากในเพลง ยาพิษก็คงจะเป็นเธอที่รัก เพราะเขารู้ว่ามันเป็นอันตรายแต่ก็ไม่สามารถที่จะหยุดรักครั้งนี้ได้ หรือก็คืออาจจะบอกได้อีกอย่างว่าเขาสามารถยอมตายเพื่อเธอที่รักได้
Feel it like it 첫눈에 빠져갔지. 끝도 없이 마치 아이같이 심장을 걸어 eeny meeny miny mo.
ตกหลุมรักตั้งแต่แรกเห็น ราวกับเด็กอย่างไม่มีที่สิ้นสุด เรามาดูความหมายของคำว่า RE กันนะคะ ความหมายแรก 나이가 어린 사람 คนที่อายุน้อย ความหมายที่สอง 남에게 자기 자식을 낮추어 이르는 말 คำที่ใช้ดูถูกลูกตัวเอง ความหมายที่สาม 아직 태어나지 않거나 막 태어난 아기 ทารกที่ยังไม่เกิดหรือเพิ่งเกิด ความหมายที่สี่ 어른이 아닌 제3자를 예사롭게 이르거나 낮잡아 이르는 말 คำที่ใช้อ้างถึงบุคคลที่สามที่ยังไม่เป็นผู้ใหญ่ หรือเป็นคำที่ใช้ในการดูหมิ่น ความหมายที่ 5 순진한 순수함과 같이 어린이들을 묘사하는 말 คำที่พรรณนาถึงเด็กๆว่าอ่อนต่อโลกและไร้เดียงสา ซึ่งถ้าดูจากในเนื้อเพลงน่าจะตรงกับความหมายที่ว่าอ่อนต่อโลกและไร้เดียงสา ก็เหมือนเด็กที่อ่อนต่อโลกเชื่อคนง่าย การเป็นเด็กอย่างไม่มีที่สิ้นสุดอาจจะเป็นเหมือนกับการโดนหลอกซ้ำไปซ้ำมา ที่ไม่ว่าใครจะพูดอะไรมาก็เชื่อโดยง่ายดาย ก็คงจะเปรียบได้กับการที่ตกหลุมรักซ้ำไปซ้ำมา ไม่มีวันสิ้นสุดนั่นเอง เพลงที่ 2 LAST PIECE GOT7 เพลงนี้เป็นเพลงที่มีเนื้อหาบอกว่าเธอเปรียบเสมือนชิ้นส่วนสุดท้ายของฉัน ถ้าไม่มีเธอฉันจะไม่มีวันสมบูรณ์
멈추지 않는 숨결처럼
나 하나하나 기억해 너의 모든 걸. 널 붙잡을 수 있다면 바꾸게 된 모든 걸 For you.
เหมือนกับลมหายใจที่ไม่สามารถหยุดได้ ฉันจะจดจำทุกอย่างของเธอเอาไว้อย่างละเอียด เรามาดูคำว่าซุมกยอซึ่งก็คือลมหายใจกันนะคะ ว่ามีความหมายว่าอะไรบ้าง ความหมายที่ 1 숨을 쉴 때의 상태 ก็คือสภาวะตอนที่หายใจ ความหมายที่ 2 비유적으로 사물 현상의 어떤 기운이나 느낌 ก็คือในเชิงเปรียบเทียบ จะเป็นความรู้สึกหรือพละกำลังใดของปรากฏการณ์เชิงวัตถุ หรือก็คือลมหายใจหรือการมีชีวิต จากในเนื้อเพลงคงจะเปรียบเทียบได้กับลมหายใจที่ไม่สามารถหยุดได้ ก็คือจะจำทุกอย่างเกี่ยวกับเธอเอาไว้ไม่มีวันลืม ขอบคุณค่ะ